สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
เช้านี้ อันนี้สวัสดีตอนเพลเด้อค่ะนี่ แต่เช้านี้มัวแต่ไปตัดผักเฮ็ดผักอยู่ค่ะ มัดผักผึ่งแล้วเนาะค่ะนี่ อันนี้กวางตุ้งกำละ 10 บาท
สวัสดีครับ บ่าวสุวิทย์ครับ คือเก่าล่ะพี่น้อง
อันนี้คะน้าจัดใส่ถุงค่ะ
คะน้า 10 บาท
10 บาท
พี่น้อง ได้หลายคัก ถุงบักใหญ่
มื้อนี้ก็สิมีบักเขือ มีแหนงกะหล่ำปลี
เขือนี่
อันนี้เขือ นี่ก็สิเป็นบักเขือไข่เต่าค่ะพี่น้อง
เขือไข่เต่า ตัวนี้
แล้วก็มะเขือเจ้าพระยา
เขือขาว
เขือขาว
แม่น
ถุงละ 10
ตัวนี้ก็ บาท 10 บาท เปิดพี่น้อง นี่
ทุกอย่าง 10 บาทค่ะ จัดไว้ เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ออกขาย
10 บาท
นี่ อันนี้
นี่ส้มผัก
ส้มผักค่ะ ยังบ่ทันได้ตัก เดี๋ยวกลับมาจากเลาะก่อน สิมาตักเนาะค่ะพี่น้อง
เอ้ย มีแต่งามๆเลย ตักบ่ได้ดอกพี่น้อง คันหยิบให้พี่น้องเบิ่งได้อยู่ เบิ่ง มีแต่ก้าน
น่าอร่อยไหมคะ
มื้อเช้าก็ไปส่งเขา
ผักกาดดองค่ะ มื้อเช้าก็ไปส่งได้หลายบาทเติบอยู่พี่น้อง
สาหนึ่ง
นี่ อันนี้สองถังค่ะ เดี๋ยวกลับมาจังสิมามัด จัก
หอมเป็นตาแซ่บ
เดี๋ยวสิออกไปเลาะก่อนจักคราวค่ะพี่น้อง ลังหา พอได้กินได้อยาก
ซ่ามันแดดต้องไปเลาะกัน
ไปเลาะก่อนจักคราวค่ะ จังสิกลับมาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ลูซี่เขาก็ยืนอยู่พุ้น โรซี่
เขาแข็งแรงดีอยู่
แข็งแรงดีอยู่ค่ะนี่
เขาบ่กวนบ่หยัง
บ่กวน ถึงเวลานอนก็นอน ถึงเวลาหิวก็กิน <laughs> ไปค่ะพี่น้อง พาไปเลาะทงเด้อบัดที่นี่ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดทงแล้วค่ะ ลงทงแล้ว ถ้าเบิ่งสิได้พอโตสองโตบ่เนาะค่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่ง แต่แดดฮ้อนแฮงแฮง <laughs> กะสวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC FC ใหม่ FC เก่า แล้วกะสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีรอบที่สอง
อากาศดี
หมานบ่เนาะพี่น้องนี่ เป็นจั่งใดเนาะนี่ ลุยๆค่ะ ลองเบิ่งสิได้บ่ สุวิทย์ได้แล้วค่ะพี่น้อง
ตัวแรก
ตัวแรกแหกหมานวันนี้ค่ะ มาแล้ว โอ้ย พี่น้องฮ้อนคักค่ะ เขียดจนมายังบ่ทันเห็นอยู่ ได้เขียดน้อยตาเปียกตัวเดียวคอรอ คือจังพี่เจยว่าอยู่หม่องรถเมล์แหม โทรมาองหนึ่งนี่ ไปเบิ่ง ไปหม่องรถเมล์เบิ่งไปจะได ค่ะ บ่คือกะจังสิโง่
มันแดดฮ้อนอีหลีบัดนี้
อยากกินมะม่วงป่านำแล้วว่าเราสิพาไปกินมะม่วงป่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกินมะม่วงป่านำ มื้อนี้บ่าววิทย์ว่าสิโชว์ฝีมือเฮ็ดอันน้ำจิ้มให้กิน พี่วิทย์พี่เจยเนาะค่ะ ไปค่ะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยาย สวัสดีค่ะ บ่าววิทย์ สวัสดีค่ะ พี่เจย โอ้ย ลงมาฮอดกันล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดหมานบ่
บ่ได้ป่นอยู่ บ่ได้ป่นอยู่
โอ้ อันนี้ของไผนี่
ของสาวเจย
โอ้ ของพี่เจยก็ได้พอป่นอยู่ เดี๋ยวอบตัวหนึ่งเนาะ
กบข้างไหล
กบข้างไหล
ฮะ พี่น้อง อันนี้แท้จริงแล้วคือของสาวเจยเด้อค่ะ อันหม่องหนึ่งนี่ของยายจาไมกา
โอ้ยเนาะ
ขอโทษนะบ่ล่ะ
อ้า อีหลีดหาย โอ้ย
บ่มีหม่องเดียวแล้ว มันก็ถือไว้ข้างเดียว เดี๋ยวจะมันติดหรอก
จั่งซี้แหละพี่น้อง ม่วนๆ ค่ะ ฮ้อนๆ ม่วนๆ
ขนาดฮ้อนเลยนี่
เออ
โอ้ย ไปสิพาไปกินส้ม
บีบีก็ต่อยมาแล้วค่ะ ต่อยถ่าบักพริกพี่น้อง
ต่อยก่อน
นี่ เพื่อสิมา บักพริกก็ยากมาสั่ง โอ้ คนอยากก็อยาก ปะดะโตมาถาม บ่แม่นบักพริก
กำลังปั่นบักพริกอยู่
ไปขัวอยู่บ่บักพริกนี่
โอ้ย เขียนเฮาสิตายได้เลยนี่
แม่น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  เออ กินก่อน กินก่อน ค่อยไปเฮือน โอ้ แม่นแม่นแม่น ไม้สาวหักเลยนั่น โอ้ แตกซะ <laughs> อ้าว เร็วๆ เร็วๆ เนี่ย น้ำลายแตกแล้ว
เร็วจะสั่นหมด
บักพริกก็มาแล้ว
เอาเกลือมาใส่ เอาเกลือมาใส่เนี่ย
ตัวนี้พี่เจยก็บักพริกมาแล้วพี่น้อง
เกลือ เกลือ มาใส่ตัวนี้เนี่ยจะกำ นี่
เสือเกลือมาใส่ก็สิใส่ทั้งถุงหมดแล้ว โอ้ย เบิ่งติล่ะ สาวเจยเอาเกลือเข้าช่องฟรีซ หลับตาเดินสิผงใส่
โอ้ย เสียใหญ่ด้วย
ขอโทษครับ ขอโทษได้บ่
ขอโทษค่ะ
ขอโทษได้บ่ล่ะ
ได้ ได้ ได้จ้า บ่หลับ
พอยัง
พอยังสิเลยจ้า ฮะ เกลือ พอแล้ว บ่ต้องใส่หลาย
เออ
เอ้ย มันแข็งเนาะ
โอ้ย น้ำลายไหล
ต่อยลงมาแล้ว บักม่วงป่าอีกแล้วพี่น้อง
พี่กะแล้วล่ะค่ะพี่น้อง บัดนี้ บักม่วงกะแล้วล่ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ
แซ่บ มาแซ่บ มาแซ่บ แม่กุ๊กมาหยาดมองแม่มานั่ง นั่งนำกันเลย
เอ้ย
เลยเลยเลย มาแม่จิ้งหลิง มาแล้วกินนำกัน มา เข้าคลิปแล้วๆ มา มาสิพาไปเอาผัวฝรั่ง เอื้อน่ะนะ เข้าคลิปแล้วๆ แล้วๆ มาไปไหนล่ะ
ของเขาหลุด
มา ยายๆ กะแวะมาเมืองหนึ่งนี่พอดี
ที่ไหนที่เลือก
มาเด้อจ้า มาเด้อ กินบักม่วงเด้อจ้า
นั่งก้อนตะท่องดอก
สุดยอดเลย
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บบ่
ไหน
มันต้องจีกน้ำพอ
แซ่บ แซ่บ ตาทองมา
สุดๆ เลย
สุดๆ เลยอะแตงว่ะ
นี่แหละมะม่วงป่า
เอาเลย กินให้สมอยากเด้อ
ไม่หยังล่ะ
น้ำ โอ้ย เฟืองอันนี้
แตงห้ำติเนาะ
หญ้า หญ้า เออ หญ้า
ที่แทงห้ำ
โอ้ย
จังมีหยังแท้ ค่อยๆ ต้องห่อ
หญ้า
มาเฮ้ยมา ตั้งไว้เลย
มันมีน้ำ แล้วเป็นหยัง
ยังไม่ได้เดี๋ยวเจ้า
นั่งอยู่
ใหญ่ๆ โอ้ นั่นน่ะ วิทย์ ย้ำมาทางใหญ่ๆ อีก
เดี๋ยวมา
เอาถังน้ำออก
ยับมา
นั่งบ่ได้คือเก่า มันเป็น มา
ใส่เกลือเลย กินจังซี่เลย
มาเด้อพี่น้อง บรรยากาศ
โอ้ มาเด้อ มาเด้อ น้ำ
กินเฟอ
ปลาตัวกินเม็ดมันนำ เม็ดมันออก พี่น้องมาเด้อ
เลย พอสะเอีย กินเทื่อละสามตอน เอาเลย เฮาได้กินหลายเทื่อล่ะ ทุกอย่าง
ยายกินดูล่ะ
ยายเลิศกินน้อยๆ เด้อ
ยายอ้าย
อยากโดดว่ะ
แม่น
อยากโดดแล้ว
เอาไว้เห็นต้นมะม่วง
บ่ เออ ว่าขึ้นมาเอาไว้ให้แน่ เอาไว้ให้แน่
ซอยไปนำกินเลยน่ะ
ก็บ่ไว้พอดี
กินอยู่ใต้ต้นเลย
แม่น สดๆ จากต้นเลยค่ะพี่น้อง นี่
เอาตอนใส่น้ำตอนหน่อยมันมีเยอะ
โอ้ พากันเฮ็ดหยังกันอยู่ใต้ฮ่มไม้
ยายบ่หันกินหลาย จ้า หมูมีกินบักม่วงจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ
เออ ลมก็เย็นเย็นค่ะพี่น้อง
แซ่บ
จะหมูมีหมูมงหมูมุ่น
ยังว่านี่
มากินบักม่วง บักม่วง
สิหมดละค่ะพี่น้อง
มากินบักม่วง
แซ่บแฮงคนนี้ก็ได้
ตอนพี่น้องตอน
พี่ใหญ่พวกไอ้เตมากินบักม่วง
เออ ไผ
บ่ได้ใส่มือคือผู้
สุวิทย์กินจะได้
กินซ้อน
เออ
แซ่บ โอ้ย พอสะเอียด
ขอบคุณผู้ทำน้ำพริกนะคะ
ขอบคุณผู้ทำน้ำพริก ขอโทษ หันไปทางผัวพี่
บ่ อันนี้หันให้เบิ่งกิน เออ อันนี้ผู้ทำน้ำพริก อันนี้ผู้ห่อน้ำพริก ขายไอติม
กินบักม่วง กินบักม่วง
เออ แซ่บคัก
เขาขายหยัง ขายไอติม
แซ่บนี่แซ่บแล้ว
ขายของทะเลมั้ง ไอติม
นี่ครับ
ขายหยังล่ะ
เอาติม ไอติม ไอติม
ติมตัด
คือว่าทุเรียน
พอดีเลย
ทุเรียนแซ่บเด้
กินอยู่ว่ะ
ทุเรียนแซ่บเด้
ไอ้ที่เฮา 10 บาท
โอ้ พอดีเลย
ตัดให้แน่พ่อค้า เจ้าบ่ดับเครื่อง เจ้าสิได้ตัดบ่ล่ะ
อายุมันคนยืน นี่แหละฉลองโลก
ต้มแล้วก็เย็น
เนี่ยเจ้าหันหลังใส่
มาเลี้ยงอยู่นำใต้กกบักม่วงนี่แหละ
เม็ดบักถั่ว เม็ดบักถั่วบ่แหลกเด้อ
ฉลองโลกนี่แหละ
มันลงหม่องแขวว่อง กัดบ่ถืก กัดบ่ถืกก่อนเม็ดบักถั่ว มันลงหม่องแขวว่อง
ขอบคุณ
ถั่วเครื่องแข็ง
ขอบคุณอีติมจากพี่เจยนะคะนี่
ครับ ขอบคุณครับ
พี่เจยเลี้ยง เขาถืกเลขแต่ว่าเขาให้เขาเลี้ยง
เออ
เอาดีใจ จกก่อนนะ
ถืกเบอร์ทอง เบอร์เงิน เออ ตั้ง 8,000 ถึง 10,000
ได้ 7,000
นะ เอากับบ่แบ่งกับหมื่น
เอิ้นมาใหม่ เอิ้นมาใหม่
เฮ้ย มื้อเช้าเฮาก็แล่นไปเอาเป็ดมา
ถามพี่เจยเนาะ เจยนี่เงินนี่แป้ง เงินนี่หยังนี่ กูบ่ฮู้อ่าน มันลงเพจ พี่เจยมันว่า อุ้ย มันถืกเลขตัวนี้พุ้นว่ะ
บ่ ไอ้ซื้อเลขในเขานั่น นี่เป็นคนซื้อ บัดเวลาถืกบัดส่งมาบอกเมีย ก็เลย
บ่จ่ายเงินเนาะ
บัดนี้โทรมาถาม พี่เตี้ยถืกเลขบ่ บ่ โอ้ย หมดแล้วพี่น้องนี่ หมดแล้ว
แซ่บ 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 แซ่บจนเกลี้ยงเลย
หมดบักม่วงกับหมด น้ำจิ้มกับหมดพี่น้อง
ไอติมก็หมด
ไอติมกับหมด
เหลือแต่ปลาแดกตาบอด
ครับ จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ นี่เป็นกำลังใจกรรณิกานำ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้อง ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป ครับ เออ